จังหวัดอุดรธานีให้การต้อนรับองคมนตรีและคณะในโอกาสปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี 5 มีนาคมเวลา 8 โมงเช้าที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 อุดรธานี นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานี ทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมให้การต้อนรับนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี พร้อมคณะในโอกาสปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี โดยองคมนตรีได้เดินทางโดยรถยนต์ไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นประธานเปิดโครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันในพื้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่งทั่วประเทศ ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือ การพัฒนาระบบบริการโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจรเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 72 พรรษา พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงอีกด้วย